มั่นใจว่าคนไทยไปได้แน่นอน ฝึกซ้อมแล้วก็เทคนิคอีกนิดหน่อยสู้ต่างชาติได้แน่นอนค่ะ
กีฬาใหม่แกะกล่องแห่งมวลมนุษยชาติ เทคบอลถือกำเนิดขึ้นในปี สองพันสิบสี่ เมื่อนักฟุตบอลชาวฮังการีปิ๊งไอเดีย ลอกแบบโต๊ะปิงปองแต่ทำเป็นทรงโค้ง และแบ่งผู้เล่นออกเป็นสองฝั่ง โชว์ลีลาโมงเดาะเคาะ สวนกันไปมา ได้เหงื่อเรียกเสียงหัวเราะสนุกได้ไม่จำเจ
กีฬาเทคบอลเนี่ยมันเป็นกีฬาใหม่นะเราได้ก่อตั้งมาเมื่อมิถุนาหกสามนะครับจุดประกายก็คือท่านผู้ว่าก้องศักดิ์ยอดมณีแล้วก็คุณหญิงปัทมาเฮ้ยมันต้องมีเพราะว่าเขามองเห็นแล้วว่ากีฬาเทคบอลนั้น เราจะได้เปรียบเทคบอลนั้นพื้นฐานตะกร้อเนี่ยแน่นมากในการเล่นใช้เท้าใช้เข่าใช้ศีรษะทั้งหมดเลยตรงนี้ทุกอย่างยกเว้นตรงนี้นะมือแขนนี่ไม่ได้แล้วเรามีลูกฟาดลูกอะไรด้วยขีดจำกัดก็คือมันอยู่บนโต๊ะมันกว้างแค่เมตรกว่าไม่ถึงสองเมตรแล้วก็ยาวนี่ประมาณสามเมตร
ต้อนรับนักกีฬา ทีมผู้ตัดสิน ลงสู่สนามครับ
ด้วยทักษะแห่งการใช้เท้าฟาดตะกร้ออยู่ในสายเลือดของคนไทย เป็นที่ยอมรับของชาวโลกมานานแล้ว การพัฒนาเทคบอลในบ้านเราเลยเหมือนมีทางลัดนำนักตะกร้อมาฝึก เป็นเร็วเก่งเร็วจนต่างชาติตกใจ
แข่งขัน สองใน สาม เซตนะครับ เซตหนึ่งเซตสองจะไม่มีดิวคือใครถึง สิบสอง แต้มก่อนก็ชนะไปเลยในเซตนั้น ยกเว้นเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง เซตที่ สาม ก็จะแข่งขัน สิบสอง แต้มเช่นเดียวกัน แต่ถ้า สิบเอ็ด เท่ากันก็จะมีดิว การเสิร์ฟก็เสิร์ฟฝ่ายละ สี่ ครั้งนะครับ ทุกส่วนของร่างกายคือ เก้า ส่วน
อาทิ เท้า ไหล่ เข่า แผ่นหลัง หน้าอก และศีรษะ กติกาสำคัญคือผู้เล่นคนเดิมเล่นบอลสองจังหวะได้ แต่ห้ามใช้ทักษะเดิมซ้ำสองครั้ง เช่นใช้เท้าขวาไปแล้ว ห้ามเล่นด้วยเท้าขวาซ้ำ ต้องเปลี่ยนข้าง หรือใช้อวัยวะส่วนอื่นเล่นจังหวะถัดไป
ตอนนี้เราพื้นฐานเราใช้นักตะกร้อนะครับเป็นหลักครับนักกีฬาต่างชาติน่าจะเป็นนักฟุตบอล ซึ่งพื้นฐานการเล่นหัวเขาอาจจะดีกว่า ผมว่าในอนาคตต้องคงต้องใช้นะครับผู้ผู้รู้ในการการเล่นลูกหัวนะครับซึ่งถ้าเป็นเรื่องของเท้ามั่นใจลูกลูกเด็ดขาดของพวกเรานะครับธรรมชาติของนักตะกร้อแล้วก็มันทำสามารถลงโต๊ะแล้วมันสามารถกระเด้งไปค่อนข้างที่จะไกลครับผมว่าจุดเด่นของนักกีฬาไทยจะอยู่ตรงนี้นะครับ
กีฬาเทคบอลเล่นได้ทั้งในร่มและกลางแจ้ง รวมถึงบริเวณชายหาดเพื่อร่วมส่งเสริมการท่องเที่ยว ทั่วโลกทุ่มเทอย่างหนักเพื่อเป้าหมายสูงสุดในการผลักดันเข้าสู่โอลิมปิก เทคบอลไทยถือกำเนิดขึ้นแล้ว ด้วยแรงหนุนและต้นทุนทางทักษะของคนไทย
ไม่ยากไม่ยากครับไม่ยากเพราะว่า basic ของคนไทยนั้นตะกร้อก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกับทุกคนก็คราวที่แล้ว ชิงแชมป์แห่งประเทศไทยครั้งที่หนึ่งที่อินดอร์อยู่ข้างในเขามาดูว่าเราแข่งยังไงไอ้ตัวไอ้ตรงนี้ที่มาเนี่ยเป็นแชมป์โลกเรื่องเทคบอลเขาบอกอืมจัดดีอะไรดีทั้งหมดเขาบอกว่าเพิ่งก่อตั้งมาไม่เท่าไหร่ทำไมประเทศไทยได้ขนาดนี้รวมทั้งนักกีฬาเฮ้ยทำไมมันเร็วขนาดนี้ผมพูดการันตีตรงนี้เลยว่าถ้าเรามีการซ้อมมีการแข่งบ่อยๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะเราก็ต้องหาสวัสดิการให้เด็กกำลังใจไม่ว่าให้ซ้อมอย่างเดียวแล้วไม่มีสวัสดิการเราก็ได้จากการกีฬาได้จากกองทุนเนี่ยในการช่วยเราหน้าที่เราต้องต้องดูให้กับนักกีฬาเรา
นักตะกร้ออยู่แล้วใช่ไหมคะพอผันตัวมาเล่นของกีฬาเทคบอลค่ะก็รู้สึกว่ากีฬานี้มีการพัฒนาไปถึงทั่วโลกได้แน่นอนค่ะทักษะการเล่นของกีฬาเทคบอลนะคะจะคล้ายๆกับตะกร้อแต่ทีนี้ก็คือจังหวะที่เรามาเล่นบนโต๊ะอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นความท้าทายดีค่ะแล้วก็ใช้เวลาแค่ประมาณหนึ่งเดือนค่ะในการที่เรามาสัมผัสของกีฬาเทคบอลนะแรกๆเราก็จะงงในช่วงกติกาว่ามันห้ามซ้ำในทักษะเดิมทีนี้ค่ะพอมีเวลาซ้อมอยู่ประมาณหนึ่งเดือนค่ะรู้สึกว่าความคล่องแคล่วคล่องตัวในการเล่นเล่นเทคบอลง่ายขึ้นค่ะ
ถ้าใครที่ไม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 ่อยากเล่นตะกร้ออยากจะไปไกลต่อต่อยอดต่อมามาตรงนี้ผมบอกแล้วมาตรงนี้มาตรงนี้มีโอกาสไปต่อได้เราอยากได้นักกีฬาหน้าใหม่เลยเรามีเวลาที่จะซ้อมฟิตตรงนี้ผมก็เคยประสานคุยกับทางท่านอธิบดีกรมพละไว้เด็กๆนักเรียนเนี่ยเรียนตรงนี้ซะ มีการเล่นกีฬาตรงนี้มันจะมีโอกาสโตขึ้นไปได้เยอะถ้าเด็กไทยเล่นตั้งใจจริงๆนะฮะ อนาคตมีแน่นอนสูงด้วย
สนับสนุนโดย